สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโบนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ จะมีทั้งหมด 5 หน่วยค่ะ หน่วยที่ 1 ค่ะ ความเป็นไทย หน่วยที่ 2 ความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ หน่วยที่ 3 พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย หน่วยที่ 4 ความปรองดองสมานฉันท์ หน่วยที่ 5 ความมีระเบียบวินัยในตัวเองค่ะ มาเรียนหน่วยแรกกันเลยนะคะ หน่วยที่ 1 ค่ะ ความเป็นไทยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ย นักเรียนจะปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้าง ที่แสดงออกถึงความเป็นไทยนะคะ มีอันแรกค่ะ มารยาทในการสนทนาค่ะ มารยาทที่ดีนะคะ ก็ต้องมีผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังนะคะ เรามาดูถึงบทบาทที่ดีนะคะสำหรับผู้พูดนะคะ ผู้พูดที่ดีนะคะ พูดแต่ความจริงไม่โกหก ใช้น้ำเสียงท่าทางและถ้อยคำที่เหมาะสมค่ะ ใช้ถ้อยคำคำพูดที่เหมาะที่สุภาพไพเราะอ่อนหวานไม่หยาบคายนะคะ พูดแต่คำที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์เพิ่มเติมนะคะ ควรเปิดโอกาสให้คู่สนทนาของเราเนี่ยได้พูดคุย โต้ตอบไม่ควรพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ไม่พูดนินทาหรือพูดให้ร้ายผู้อื่น ไม่พูดยุยงให้เกิดความแตกร้าวหรือเกิดความขัดแย้งกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างบางส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ บทบาทของผู้ฟังที่ดีนะคะ 1. ควรฟังด้วยกิริยามารยาทสำรวม สุภาพเรียบร้อยตั้งใจฟัง 2. ไม่พูดแทรกขณะที่ฟัง มีใจกว้าง รับฟังอย่างสงบ ข้อ 3 ให้เกียรติผู้พูด เช่น ปรบมือเมื่อมีการแนะนำตัว หรือเมื่อพูดจบลงนะคะเพิ่มเติมนะคะ 4 ค่ะ ไม่พูดส่งเสียงรบกวนผู้อื่นค่ะ 5 ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ หรือว่าควรฟังเรื่องให้จบก่อน แล้วค่อยซักถามหรือแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ การกล่าวคำลาค่ะ การกล่าวคำลานะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นตอนที่ว่าเมื่อจบสนทนากับผู้อื่นนะคะ เราต้องสนทนา เราต้องรู้จักกล่าวคำอำลานะคะ ซึ่งถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่งทางสังคมนะคะ เราควรใช้คำกล่าวลาที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมนะคะ กับโอกาสสถานที่และบุคคลที่เราต้องสนทนาด้วยนะคะ เช่น เดี๋ยวพบกันนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ เมื่อสนทนาจบลงก็ควรกล่าวคำอำลาอย่างสุภาพแล้วก็เหมาะสมนะคะ ต่อไปค่ะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามกาลเทศะนะคะ ก็มีหลายกรณีนะคะ เช่น เมื่อนักเรียนไปทำบุญที่วัดค่ะ เมื่อไปทำบุญที่วัดนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่การแต่งกายไปวัดนะคะ การแต่งกายไปวัดก็คือควรใส่เสื้อผ้าสีขาวหรือสีโทนอ่อนๆนะคะ ควรใส่ชุดที่สะดวกต่อการกราบไหว้ ควรใส่ชุดที่สะอาดสุภาพเรียบร้อย แล้วก็เมื่อ กล่าวคำพูดนะคะ กล่าวคำพูดก็คือควรสำรวมกิริยาทั้งกายวาจา ไม่ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายนะคะ ไม่ทำสิ่งใดที่รบกวนต่อการประกอบศาสนพิธีและศาสนกิจนะคะของพระนะคะ ข้อควรระวังนะคะ เมื่ออยู่ในวัดนะคะ ไม่ควรใส่กระโปรงสั้นหรือกางเกงขาสั้นนะคะ ปัจจุบันนี้มีเยอะนะคะครูเคยเห็นนะคะ ข้อ 2 ไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับมากเกินไป เพราะจะเป็นอันตรายได้ด้วยนะคะ ข้อ 3 ไม่ควรแต่งหน้าทาเล็บ แต่งผมจนเกินงามนะคะ ข้อ 4 ควรงดเว้นการใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นฉุนนะคะ เมื่อปฏิบัติตนเมื่ออยู่ที่วัดนะคะ ข้อ 1 ต้องสำรวมกริยานะคะที่กล่าวไปแล้วนะคะ เมื่อสนทนากับพระสงฆ์ควรประนมมือหรือว่าพนมมือนะคะ อันเดียวกันนะคะไหว้ขณะสนทนานะคะ และใช้คำสรรพนามให้ถูกต้อง เช่น ผู้ชายพูดแทนตนว่ากระผม ผู้หญิงพูดแทนตัวเองว่าดิฉันนะคะ และใช้สรรพนามเรียกพระสงฆ์ว่าท่านหรือว่าพระคุณเจ้านะคะไม่ควรสนทนากับพระสงฆ์มากเกินไปนะคะ อันนี้กล่าวไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สถานการณ์ที่ 2 คือเมื่ออยู่ที่โรงเรียนนะคะ การแต่งกายคือ แต่งเครื่องแบบนักเรียนให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ ข้อควรปฏิบัติตนเมื่ออยู่โรงเรียนนะคะ เคารพแล้วก็เชื่อฟังคุณครู ตั้งใจเรียน พูดจาสุภาพไพเราะและมีน้ำใจกับทุกคน แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะ ข้อควรระวังค่ะ ไม่ควรใส่กระโปรงหรือว่ากางเกงสั้นหรือยาวเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะสวนสัตว์ เมื่อไปเที่ยวสวนสัตว์ก็คือหรือว่าสถานที่ต่างๆ หรือว่าเป็นที่เที่ยวอะไรเงี้ยก็ได้นะคะทะเลอะไรเงี้ยได้นะคะ เมื่อไปเที่ยวนะคะก็ช่วยการปฏิบัติตนนะคะ ช่วยการรักษาความสะอาดและไม่ทำลายสิ่งของต่างๆในสวนสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ และควรปฏิบัติตามป้ายที่สวนสัตว์ติดไว้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่นักเรียนไปเที่ยว นักเรียนไปเที่ยวชายทะเลไปเที่ยวสถานน้ำตกอะไรต่างๆ การแต่งกายก็คือควรใส่ชุดให้เหมาะสมกับสถานที่เที่ยวที่จะไปนะคะ ข้อควรระวังนะคะก็คือควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมและเหมาะสมกับสถานที่ที่ไปเที่ยวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือกรณีที่ 4 คือเมื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะคะข้อควรปฏิบัติตนนะคะ เมื่อไปเยี่ยมคนป่วยนะคะ พูดจาให้กำลังใจผู้ป่วย นำสิ่งของที่เหมาะสมไปเยี่ยมผู้ป่วย ไม่ควรเยี่ยมนานเกินไปนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนนะคะ หลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำให้ผู้ป่วยวิตกกังวลนะคะ ต่อไปค่ะ การแต่งกายค่ะ อันนี้การแต่งกายอันนี้ครูกล่าวไปแล้วนะคะเอาดูค่ะ การแต่งกายก็ไปวัดก็ใส่เสื้อสีขาวสีอ่อนๆเพื่อสะดวกในการกราบไหว้นะคะ ไปเที่ยวก็ให้เหมาะสมกับสถานที่เที่ยวนั้นๆนะคะ แล้วต่อไปก็ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ วันนี้ก็พบกับครูโบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ